สวัสดีค่ะ วันนี้สาวภูธรอยู่ที่โยโดบาชิอากิฮาบาระนะคะ เป็นตึกเครื่องใช้ไฟฟ้าของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้นะคะสาวภูธรก็จะพาเดินชมนะคะว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะว่า พาชมไม่หมดนะคะ ยังไงแล้วเราก็จะพาชมนิดๆหน่อยๆกันนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นมุมกล้องนะคะ มีกล้องแคนนอนแล้วก็ของ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะคะ จะมีราคาบอกด้านล่างนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ กี่หมื่น เจ็ดถึงแปดหมื่นนะคะ รุ่นนี้ไม่รวมเลนส์ บางตัวก็จะขายเลนส์แยก ถ้าขายเลนส์แยกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นเนี่ยค่ะ ตัวนี้เลนส์ตัวนี้ตัวเดียว อือหือ ตัวนี้ Sony โอ้โห ตัวนี้ Sony แพงเนาะ เกือบแสนแน่ รุ่นนี้
เอ เอเจ็ด Mark ทรี
เอ เจ็ด Mark ทรี ว้าวว้าวว้าว รุ่นนี้เลยคะ
เอ เจ็ด อาร์
อันนี้ เอ เจ็ด อาร์
ราคา
ราคา หนึ่งแสนบาท หนึ่งแสนกว่า ว้าว ขอจับหน่อยนะคะ ป๊อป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 เป็นยังไงบ้างเนี่ย อือหือ หล่อเชียวรุ่นนี้ เอ เจ็ด ราคาหนึ่งแสนบาท แล้วก็จะมีเลนส์ทั่วไปนะคะ เลนส์แต่ละยี่ห้อขายในราคา เจ็ดแปดหมื่น ก็จะมาโซนนิคอนนะคะ แซด หก นะคะ ตัวนี้หล่อเชียว ตัวนี้อยู่ที่ราคา เจ็ดถึงแปดหมื่นเหมือนกันค่ะเนี่ย อืม นิคอน แซด เจ็ด อืม ตัวท็อปของ Sony ก็คือสองรุ่นนี้นะคะ เอ หก เอ เจ็ด นะคะ เอ เจ็ด ทรี แล้วก็ เอ เจ็ด วี วี อาร์ วี อาร์ ไอ วี นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ อ่านชื่อไม่ถูก ว้าว สุดยอดรุ่นนี้ มาใหม่เลย ตัวนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นน้อง สองรุ่นนี้นะคะ มาใหม่ ออกใหม่ด้วย ก็จะมีรุ่นเล็กนะคะ เอ หกหกศูนย์ โซนทางด้านนี้จะเป็นอุปกรณ์ของ Sony ทั้งหมดเลย มีเลนส์ขายแยกนะคะ โซนทางด้านนี้ก็จะเป็นของนิคอนนะคะ นิคอน แล้วก็ซิกมานะคะ ก็จะมีเลนส์ของแต่ละยี่ห้อขายอยู่ตรงนี้นะคะ มีของ Sony นิคอน ซิกมา แล้วก็เทมเมโรนะคะ อ่า อ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะคะ ว้าว เลนส์แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นนี้ อื้อหือ ราคาไม่เบาเลยนะคะเนี่ย ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้องฟรุ้งฟริ้งค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ ค่ะ อ้าว อันนี้ไม่ใช่ฟรุ้งฟริ้ง อันนี้จะเป็นอะไรคะเนี่ย โพลารอยด์ อันนี้โพลารอยด์ค่ะ พูดผิดนะคะ กล้องโพลารอยด์อยู่ที่ สี่ถึงห้าพัน บาทนะคะ อันนี้น่าจะประมาณ หกพัน บาท ตอนนี้จะเป็นโพลารอยด์นะคะ ด้านล่าง โพลารอยด์ทั้งหมดเลย โพลารอยด์ โพลารอยด์ตัวนี้น่ารักค่ะ อืม น่ารักจังเลย คาวาอี้ อันนี้อยู่ที่ สองพัน กับ สามพัน นะคะเนี่ย ราคาอยู่ที่ เก้าพัน เยนไม่รวมภาษี ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณน่าจะ สามพัน กว่าบาท กาทั้งหมดนะคะ ส่วนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณราคา สามร้อย กว่าบาทนะคะ เป็นนาฬิกาของ Made in Japan ค่ะ ว้าว หลากหลายมากมายของ คิว คิว ถัดมาทางนี้ โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลย คนน่ะนาฬิกาทอง ส่วนทางด้านนี้เป็นนาฬิกามิกกี้เมาส์นะคะ อุ้ยสีดำสวยๆ สีดำนี่ราคาที่ สามพัน เยน เป็นราคา หนึ่งพัน บาททางเมืองไทยนะคะ อุ้ยน่ารักจังเลย สีดำสายหนังด้วย สวยค่ะ เป็น อันนี้จะเป็นชุด ตอนนี้อยู่ที่ สี่พัน เยน ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเมืองไทยนะคะ ราคาตัวนี้ยังไม่รวมภาษีนะคะ อืม ส่วนทางด้านนี้เป็นนาฬิกาของดิสนีย์นะคะ มีหลากหลายให้เลือกเลย สายเล็กสายมีแบบใหญ่ด้วย อือหือ ของเด็กๆน่ารักเยอะนะคะ ของเด็กๆก็มีนะคะ ของดิสนีย์ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ เยน สี่ถึงห้าร้อย บาทนะคะ ถัดมาทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นนาฬิกาคิตตี้ค่ะ โอ้สวยๆน่ารักฟรุ้งฟริ้งมากเลย สีชมพูของเด็กๆน่ารักมากค่ะ มีให้เลือกหลากหลายมากมายเลยนะคะ มีสายสีแดงนะคะ แล้วก็สายสีชมพู คิตตี้จัง สวยๆทั้งนั้นเลย คาวาอิเดสเน่ นาฬิกาคิตตี้จังค่ะ ที่เห็นนี้นะคะ เป็นนาฬิกาที่เขาวางโชว์ให้ดูนะคะ แต่ละยี่ห้อนะคะ ว่าอันนี้ของ Citizen นะคะ ราคาที่ สามหมื่น บาท น่า สามหมื่น นะคะ ยังไม่รวมภาษี รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Limited Edition นะคะ รุ่นพิเศษเลย โอ้โห มีเพชรด้วย สวยมาก แต่ละรุ่นจะเป็นรุ่น Limited Edition นะคะ อื้อหือ วางโชว์เลยค่ะ รุ่นนี้ หนึ่งแสน บาทนะคะ ของ Citizen Limited Edition อือหือ รุ่นนี้ก็ของ Citizen เหมือนกันนะคะ ประมาณ สามหมื่น ถึงแสนค่ะ สวยมาก เอาใจสาวๆกันมากนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องสำอางค่ะ โอ้โห เครื่องสำอางเยอะมากค่ะ ของญี่ปุ่นด้วย ของต่างประเทศด้วยรวมกันนะคะ ถัดมาโซนทางนี้ก็จะเป็นน้ำหอมค่ะ คลังน้ำหอมค่ะ เยอะมาก ไล่ให้ฟังไม่ถูกนะคะ ว่ามียี่ห้อไหนบ้าง กลิ่นไหนบ้าง เยอะมากๆค่ะ มีทั้งสองฝั่งเลย โซนน้ำหอม อือหือ โอ้โห อุปกรณ์ทำมาหากินรุ่นใหม่ ดูราคาแล้วจะเป็นลม
ล้านซับก่อน
ล้านซับ เมื่อใดและล้านซับที่ซื้อตัวนี้ ก็สำหรับวันนี้นะคะ สาวภูธรพาเดินเที่ยวโยโดบาชินี้ไม่ทั่วถึงนะคะ ยังไงแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่ามันกว้างแล้วก็มันใหญ่จริงๆ ก็ถ่ายเจาะมาให้ดูเป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าหากใครได้มาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ก็อย่าพลาดที่จะมาที่อากิฮาบาระนะคะ ตึกโยโดบาชิตรงนี้นะคะ มีเครื่องใช้ไฟฟ้า มีของฝากมากมาย แล้วก็มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะสำหรับบล็อกเกอร์นะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ครบวงจรอยู่ที่นี่เลยนะคะ ยังไงแล้วขอแนะนำให้มาเที่ยวที่นี่กันนะคะ ฝากติดตามช่องสาวภูธรด้วยนะคะ ยังผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย subscribe จะได้ซื้อตัวนี้ด้วยค่ะ ป้าโถ มือใดเขาจะได้ล้าน sub นี้ ในตัวนี้นะคะทำ vlog รุ่นใหม่ ตัวนี้เลย
は名前の通り。